คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ว่าเปิดตัวอย่างไรให้ปังนะคะ เปิดตัวยังไงให้เขารู้นะคะว่าเราเป็นตัวแทนประกันชีวิตแล้ว วันนี้พี่อุ้ยมีทริคดีๆนะคะสำหรับการเปิดตัวมาให้ทุกคนได้เรียนรู้ค่ะ อย่างแรกนะคะเราต้องรู้ก่อนว่าปากเราเปิดที่ไหนเนี่ยตลาดเราเปิดทันทีนะคะทุกคน เพราะว่าไม่มีใครที่จะรู้โดยที่เราไม่บอกนะคะว่าเราอะตอนนี้เรามาเป็นตัวแทนประกันชีวิต หรือมาเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินแล้วนะคะ ถ้าเราไม่เปิดตัวนะคะ ให้มากๆโอกาสเราก็จะน้อยมากๆ แต่ว่าถ้าเราเปิดตัวมากโอกาสเราก็จะมากนะคะ ต้องคิดแบบนี้ก่อนนะคะว่าในการเปิดตัวเนี่ยไม่ใช่การขายประกันนะคะ แต่การเปิดตัวเนี่ยคือการเหมือนเราทำการตลาดให้กับตัวเราเองอะทุกคน คือเราอะจะต้องเปิดตัวให้มากๆ คือหมายว่าทุกคนต้องรู้ว่าเราอะมาเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะคะ เหมือนเรารู้โลกรู้อะไรประมาณนี้ทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเปิดมากโอกาสมาก และเราควรจะเปิดกับใครก่อนบ้างนะคะ อย่างแรกคือเปิดกับครอบครัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ญาตินะคะ หรือว่าพี่น้องนะคะที่อยู่ในเครือญาติทั้งหมดเป็นครอบครัวที่เราสนิททั้งหมดนะคะ เราเปิดตัวไปเลยค่ะว่าเรามาเป็นตัวแทนประกันชีวิตแล้วนะ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของประกันในรูปแบบไหนๆเนี่ยปรึกษาเราได้ ตอนนี้เรามีใบอนุญาตแล้ว สามารถปรึกษาเราได้นะ หรือสามารถซื้อกับเราได้นะคะ หรือว่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นเพื่อนนะคะ หรือว่าในโซเชียลมีเดียเพื่อนก็จะมีหลายรูปนะทุกคน มีทั้งเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทมาก สนิทกลาง สนิทน้อย เราก็แบ่งจำแนกกลุ่มนะคะ แต่เราก็สามารถเปิดตัวกับเพื่อนๆได้นะคะ ว่ายุคนี้เปิดตัวเนี่ยยิ่งกับเพื่อนเนี่ยยิ่งขายง่ายนะทุกคน เพราะว่ายุคนี้คนเนี่ยซื้อประกันชีวิตค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ แล้วก็มีช่องทางหลายช่องทางที่เขาสามารถรู้ในเรื่องของประกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปิดตัวไว้เนี่ยเพื่อนจะได้รู้นะคะว่าเรามาทำเป็นตัวแทนประกันอยู่ จะได้ปรึกษากับเราอุดหนุนเราหรือว่าซื้อกับเรานะคะทุกคน ต่อมานะคะเป็นการเปิดตัวในช่องทางของโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook IG หรือว่าเพจนะคะ หรือว่าช่องทางอื่นๆนะคะ เราสามารถเปิดตัวได้ทั้งหมด ในเพื่อนใน Facebook นะคะ มีเพื่อนอาจจะมีเพื่อนของเพื่อน หรืออาจจะมีญาติเราอยู่ใน Facebook อาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน เพื่อนไม่ได้ค่อยได้คุยกัน แต่ว่าก็เป็น add friend กันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็สามารถสื่อคอนเทนต์ให้ทุกคนเนี่ยได้รู้นะคะว่าเรามาเป็นตัวแทนประกันชีวิต เพราะฉะนั้นนะคะช่องทางในการเปิดตัวนะคะ มีทั้ง 1 ครอบครัว 2 ญาตินะคะ 3 เพื่อนนะคะ 4 ก็คือทางโซเชียลมีเดียเราเปิดตัวให้ครบรอบด้านเลยค่ะ ยิ่งเปิดมากโอกาสในการที่เราจะทำการขายก็มากขึ้นค่ะ เพราะว่าอะไรถ้าเราไม่เปิดนะ เพื่อนไปซื้อ มาก่อนที่เราจะเปิดตัวเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอุ๊ยเพิ่งจะซื้อไปเมื่อวานนี้เองเป็นไงคะเสียโอกาสไหมทุกคนเสียโอกาสมากเพราะฉะนั้นเปิดตัวไปเลยค่ะจะซื้อหรือไม่ซื้อวันนี้ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าเราต้องเปิดตัวให้รู้ก่อนว่าเราอ่ะเป็นตัวแทนประกันแล้วนะถ้าอยากจะซื้อมาซื้อกับเราแบบนี้นะคะวันนี้พี่อุ้ยก็จะมีตัวอย่างนะคะเป็นแบบเบื้องต้นนะคะทุกคนที่แบบว่าเอาไปเป็น guideline แล้วกันเนาะเอาไปเป็น guideline ในการที่เราไปเปิดตัวกับเพื่อนๆนะคะหรือว่ากับญาตินะคะหรือคนที่เรารู้จักก็ได้ว่าเราจะเปิดตัวยังไงอย่างเช่นนะคะเราแจ้งไปเลยค่ะว่าวันนี้เรามาทำธุรกิจประกันนะคะและเรากำลังศึกษาอยู่ตอนนี้เราสอบได้ใบอนุญาตแล้วนะตอนนี้สามารถปรึกษาเราได้นะไม่ว่าจะเป็นประกันออมเงินประกันลดหย่อนภาษีประกันคุ้มครองชีวิตประกันมรดกหรือว่าประกันอื่นๆนะคะสามารถปรึกษาเราได้และสามารถซื้อกับเราได้นะคะเราอยู่แบบนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือจะเป็นช่องทางที่ Messenger ผ่านใน Facebook ก็ได้นะคะแนะนำตัวไปเลยนะคะว่าเพื่อนๆวันนี้เรามาเป็นตัวแทนได้รับใบอนุญาตแล้วนะถ้าพี่น้องหรือคุณพ่อคุณแม่ใครจะซื้อประกันหรือเธอจะซื้อประกันเธออย่าลืมนึกถึงเรานะเราเป็นตัวแทนประกันชีวิตอยู่บริษัทอาริอันอยุธยา แบบนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะหรือจะเป็น LINE ก็ได้นะทุกคนสามารถส่ง LINE ได้ส่ง LINE เพื่อเปิดไปเลยค่ะเปิดตัวไปเลยว่าตอนนี้เรามาเป็นตัวแทนนะเราอยู่บริษัทอาริอันอยุธยานะเราอยู่ทีม Victory นะเราสามารถช่วยให้คำปรึกษาในเรื่องของการเคลมได้หรือเราช่วยให้คำปรึกษาในเรื่องของการวางแผนการเกษียณได้เราให้คำปรึกษาในเรื่องของการวางแผนทุนการศึกษาบุตรได้อันนี้คือการเปิดตัวนะคะในแบบฉบับของพี่อุ้ยลองไป adapt หรือว่าไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองได้นะคะว่าเราจะเปิดตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักได้ช่องทางไหนบ้างแต่อย่าลืมนะคะในการเปิดตัวเราอย่าเพิ่งคิดนะคะว่าเขาจะซื้อหรือเราแค่คิดว่าวันนี้ทุกคนต้องรู้ก่อนว่าเราอะมาเป็นตัวแทนประกันชีวิตว่าเรามาทำธุรกิจประกันนะคะจะซื้อหรือจะขายหรือจะให้คำแนะนำบอกกับเราได้นะคะเพราะฉะนั้นเราแค่คิดอยู่ในมุมเดียวเลยว่าทุกคนต้องรู้ว่าเรามาเป็นตัวแทนประกันชีวิตก่อนโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะคะคลิปนี้นะคะเราได้เรียนรู้ในส่วนของการเปิดตัวอย่างไรให้ปังอย่าลืมนะคะฟังคลิปนี้แล้วนำไปใช้ไปเปิดตัวให้ทุกคนรู้เลยค่ะว่าเราเป็นตัวแทนประกันชีวิตอยู่กับบริษัทอาริอันอยุธยานะคะเพื่อเพิ่มช่องทางเพิ่มโอกาสให้กับตัวเราเองค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในคลิปต่อๆไปนะคะ